ปั่นไหม ปั่นโค้งๆเลยนะไม่ปั่นธรรมดา
ซ้ายตัว
ไม่เอาไม่มัดอีกแล้ว
กลับนะครับ
อ้าว
สวัสดีครับนะนะ สวัสดีนะนะทุกท่านเลย วันนี้เราเจอกันแล้วครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันอาทิตย์ ตกปลากับเหยื่อ VNB อาทิตย์นี้ผมก็มาตกที่ กบนาเหมือนเดิมครับ เพราะว่า ตอนนี้กบนา มีทุกอาทิตย์แล้ว อาทิตย์ละ100บ้าง อาทิตย์ละ200บ้าง แต่ก็เห็นประกาศว่ามีทุกอาทิตย์แล้วก็ ใกล้บ้านด้วยครับ ขับรถสบายๆ บรรยากาศวันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ หนาวเลย บรรยากาศดีครับ แต่แดดก็มาแรงแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้แสบหน้าแล้ว ลมอย่างแรงเลยครับ ลมแรงมากๆ ฝากผลงานกันไปด้วยนะครับนะ อาจจะในคลิปเราอาจจะพูดน้อย หรือว่าอะไร ก็ พิมพ์คอมเมนต์หรือว่าติชมกันมาครับนะ ผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ จะเดินไปหยิบสวิงกันหน่อย
มาแล้วเว้ยวันนี้เว้ยเฮ้ย หลังจากเงียบไป2 คลิป
น่ะเราอะเขาอยู่เฉยๆอะ เขาอยู่ของเขาเฉยๆ
หาแต่เรื่องนะ ไอ้เหี้ยหลุมนู้นนี่กันนะวน มันหลุมนู้นมาทำงานอีกแล้ว
พี่เต๋อ ต่อไปกั้นครึ่งดีกว่าแล้วก็ลงอย่างนี้อย่างนี้มันจะได้ไปทางนู้นไม่ได้
คนลุก ไม่เจออะไรเลย
กูโหลดเหยื่อเลยดีกว่าวะ <laughs> ฮะ โหลดเลยดีกว่า ถ้ามาทรงนี้แล้วอะ
ใหญ่ก็สักตัวนะไอ้เหี้ย กระพงวังเขาส่งน้ำหน้ามันตายเลยชวนไปข้างในด้วย
หลายคนเงี้ย
ไปกันสามสี่ สามคน เลยพันเดี๋ยวแกะกันเอง ลมไม่ไหวช่วยไม่ได้ control เหยื่อได้สายแม่งได้หย่อน
กัดอยู่หลุมนั้นเนาะ
มาข้างหน้านะ จะไม่เอาจะไปตกตรงนั้นแล้วนะ
38นะครับ38หอยดำหัวเขียว ตัวแรกครับ หอยดำหัวเขียว
จะตักยังไม่อยากตักเลยว่ารอบก่อน
เหงาไหมไง
ก็ได้มาตัวแล้วคิดอะไรมากเลย
นี่ครับ หอยดำหัวเขียว เต็มคอเลย
เอาไปทำนี่ต้องไอ้นี่เนี่ย
อากาศเย็นครับ ค่อยๆเดินเหยื่อกันนะครับนะช่วงนี้
ผัดไปเดี๋ยวบูดทั้งกระทะ
ให้ปลาล่างเลยมั้งอ่ะ
ผู้อาวุโสเป็นไง
นั่งเท้าคานไงผู้อาวุโส ตักแต่เช้าเลย
ไอเราเขาพูดอะไรก็เชื่อได้เลยนะตักเลยตักเลยอ่ะ
นั่นแหละทั้งวันนะพอแล้วโดน
ไม่ต้องออกแรงแล้ว
ไม่ต้องออกแรงด้วย สายก็ไม่เป็นรอยเขาเอาไง
ไม่ต้องแต่เริ่มเปลี่ยนสาย
ตรงนี้ป่าเยอะ
เชื่อหรอก
ฮะ
มันไม่ได้เลยเนี่ยไม่เชื่อหรอกปลาเยอะ
ป่าเยอะเอาที่ผมตีไปกัดที่หายแล้วฝั่งนู้นอ่ะ กัดไม่อยู่ตบตบตบแบบ
มีมือด้วยเหรอ
แค่ก่อนจะกัดมันไล่ตบมาสองทีนะ
อ๋อ
ดูนะปลาที่เนี่ย
ปั่นอยู่ที่ไหนอะ
ปั่นนะ ปั่นโค้งๆเลยนะไม่ปั่นธรรมดานะ
ซ้ายตัวนะครับซ้ายตัวนะ
ปั่นเหมือนหัว
เฮ้ยนี่มันก็ยังไม่จริงเหรอ
38นะครับหอยดำหัวเขียว
เอาเรื่องเลย
ได้เปล่าไม่ได้บอกนะ
ตักได้ตักได้ตักได้เล่นไปเล่นไป
เล่นอะไรยังไม่ได้ปลาเลยมาเล่น
เดี๋ยวนะครับขวาใกล้นะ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  ขวาใกล้นะครับ
สีกระสุนแม่งไม่รู้ควบคุมยากอย่างเลย เราแม่งต้องใช้ทฤษฎีและต้องใช้ทฤษฎีในคอร์สไปเนี่ย ตรงนี้ไม่กี่เมตรแต่เนาะ
ปากการตักแม่
ครับ38หอยดำหัวเขียว
พี่เกี่ยวปากเมื่อกี้นะ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แปลกวะ
ไม่ใช่พี่เต๋อมั้งเนาะ
คนไม่น่าไปตัด
ไม่ปล่อยแม่ง
นยุทธ เป็นแสนเลยมด ที่ผมบอกแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมดดำอ่ะ เนี่ยไอเสียไปขยับรังแตกเนี่ยเละเทะเลยเนี่ย
ไปปลาลาดเลย แหม มันไม่ตายพี่เอาใบก้อนนาทีทีเดียวได้ตายแล้วเนี่ย
เราด้วย
แป๊บมาไม่ตายยังไงแป๊บมา โยนทำนะเต๋อ ปล่อยมันเลยครับเดี๋ยวผมกดให้ เต๋อปล่อยมันเลยครับกดให้ครับ หลุดแล้วครับเต๋อ แล้วกดไม่หยุดเลย นั่น นี่นะวุ่น
38นะครับ
วุ่นอะไรรอด
เฮ้ย
หอยดำหัวเขียว
พี่ต่อคนดวงก็ดีก็เป็นเงี้ยนะพี่เนาะ
เราไป แล้ววุ่นเรียกทำไมอ่ะ
ฝากใกล้ๆนะครับฝากใกล้ๆนะ
นี่ไง
ฝากใกล้ๆนะครับ
คนละตัว
ตอนหนีเลยอ่ะ
ตั้ง มาใต้ตัวนะ ใจเย็นพวก เดี๋ยวไปคุยกันตรงนี้ คุยสายใครสายพี่อันเหรอ
อ่านเอง
ครับพี่โทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเต็มที่
จะเคลียร์ปัญหาชีวิตได้
เอาเลยไม่เป็นไร
กำลังไปต่อมา แล้วปล่อยมาหน่อย
นี่ครับ หอยดำ หัวเขียว38
โอ้โห SW แตะไปได้
กลับแล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแล้วเนาะ
จับเดี๋ยวว่าหลุดแล้วก็หักง่ายๆเลยหมด
ตี ยก ยังไม่อยู่ ไม่เลย หัวทิ่ม ไม่อยู่
เชื่อแล้วเชื่อแล้วมีปลาเชื่อแล้ว
อ้าวก็ผมบอกอยู่ มีแน่แต่จะถูกใจใครแค่นั้นเอง
ตอนแรกไม่เชื่อนะ
อย่างวะ 38 38
มาแล้วลองมา
VNB มีหรือเปล่า เดี๋ยวหัวดำมีกันหรือเปล่า แกะไม่ได้เลยตัวนี้
มีขายไหมครับ38นี่
ดำหัวเขียวเขียวหัวดำเลย
ดำหัวเขียวเว้ย
ต้องวันนี้ด้วยนะถ้าวันอื่นไม่ซื้อ
ดำ
ไม่ขายหน้าบอเนี่ย
ดูแล้วราคาขึ้น
ขายหน้างานตัวละ450
ใจเย็น
สุปช่อนไง คือขึ้นฝั่งหน้าลง ขายหน้างานจะแพง
โอ้โหอย่างแน่น
นี่มีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
นี่อ่ะ
บอกแล้ว
ดวงเขาดีอย่างเนี้ย
มีไหมล่ะ
38นะครับดำ หัวเหลือง
ขายหน้าบ่อเอาไหมล่ะ นี่มีกันสองคนด้วยสีเนี้ยดูทรงแล้วเนี่ย แต่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เรียบไปโคน โอ้ยสายไปลองตัดเขาหน่อยดีกว่า
ไม่บอกศัตรูก็ไม่คุยกัน
เมื่อกี้ยังบอกไม่ให้เขาโกหก
โดนคุยไม่คุยเนี่ย
เมื่อกี้ยังบอกอย่าหลอกกันนะอยู่เลยเขากัดกัน
เอาเรื่องจริงก่อนเลยนะเอาเรื่องจริงก่อนเลยนะ
เขากัดฝั่งนี้บอกเอาเรื่องจริง
เมื่อกี้ยังบอกเอาเรื่องจริงก่อนเลยนะ
ผมตัวเองกัดบ้างไม่บอก
แสบแน่
พบได้
ใครจะคบก็คบเถอะ นะครับ
เฮ้ย
หอยดำหัวเขียว
ตรงนี้ไม่มีปลาจริงว่ะ มีตัวเดียวตัวเดียวอ่ะ
เต็มคอนะครับเลือดสาด
กลัวผีไหมกลัวผีพวกมัน
ไปเยี่ยมมานะ ดู
ไม่กล้าเยี่ยมหมด ไม่ใหญ่เท่าเขาเยี่ยมไม่ได้
เดี๋ยวลาดแข้งลาดขาหมดเลย
ใช่ อ่ะ ตลาดของเขาใหญ่ๆยังเปียกกขามัน ขายก็ของเราละ
ตายเลย เดี๋ยวสามขาวหาย
แข่งอะไรก็แข่งกันได้
โอ้ย
แต่เรื่องนี้อย่ามาแข่งกันเลย
อ้าว
เรื่อง
ปลาตัวนะครับนะปลาตัวนะ38นะครับหอยดำ
แต่ยังอยู่ด้วยว่ะ
วงล้วนๆ สายตัวนะตามนะ
เลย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 
เขานั่งกันเป็นตับคุณอยู่คนเดียว
ใช่
ขอตัวเพื่อน
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ว เหี้ยไปไกลเลย
ไอ้เหี้ย จะเข้าอยู่แหละเอาซักไปไกลเลยรอบนี้ ขอบคุณครับ38นะครับ หอยดำ หัวเขียว
ใช้งานบ่อยนะหอยดำเนี่ย
ดำแล้วอะหอยอะ
เปลี่ยนสีมาก
ตัวแรกใช่ไหมครับผม
ตัวแรก
ตัวแรกพูดตัวแรก
ตัวแรกตัวแรก นี่ครับ หอยดำหัวเขียว
เอาแบบปลากินหรือปลาไม่กิน
เอากินดิเนี่ยหย่อนเลยหย่อน
กินนะ
มันเคาะทีเดียวกินเลย ไม่เกี่ยวกิฟมานะ
ปันขายไหมตัวเนี้ยสีสวยจังเลย
โอเคหน้าบ่อเอา400อ่ะกระดาษเปลี่ยนไปแล้วข้างๆกู ยังไงก็ไปกันแล้ว เหลือ350แล้วกัน ตอนนี้โดนแล้ว ยังกัดอยู่ยังมีตัวอยู่
มี
นู่นไง
โอ้โหลมแรง
ตัวสำหรับเขา
หาแต่เรื่อง
แล้วพี่โกนย้ายไปย้ายมาไปไหนล่ะ กลับบ้านเหรอ
ผมไปหมายมหาชนมันบ่อไม่มีงานคนไม่ค่อยเห็น
ขบวนก่อนเลย
ฝนตกทุกวัน ไม่มันจะปลาเยอะใช่แต่ปลาขึ้นเยอะนะมันไม่วันหลัง โน้นเนี่ย
38นะครับ เหลืองหัวดำ สายตัวนะสายตัวนะ ปลาตัวนะปลาตัวนะปลาตัวนะนะปลาตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง
ยังไงวุ้ย เล่นปลาปะ
ไม่ได้ออกไปเหรอ
เอาละไอ้น้อยอีกแล้ว
หลุดไหมครับน้าหลุดไหม น้าหลุดไหม หลุดแล้วใช่ไหม สายใกล้นะครับสายใกล้นะ
ประมาณ20 ตัว
ผมก็แย่งมา
อ่านว่า
มั่วโลกโลจะลมมาตรงไหนก็ไปทางนั้นเนี่ย มั่วไม่มีจุดหมายอยู่แล้ว
แล้วเอาไปทำไมถามหน่อยดิ
ขอบคุณครับ อุ้ยนะหยิบสวิงเขา38นะครับ
กำลังกัดเนี่ย
38นะครับ38เหลืองหัวดำ เลยครับ ค่อยๆเก็บกันไปเรื่อยๆ
ไม่ได้ไหมอ่ะดอก
ไอ้เหี้ย
รอลุ้นพี่กลคนเดียว ว่าจะมี เรื่องตักบาตร
ยังไงแล้วคุณวัดอีกแล้ว
กำนะครับสลิม
อยากรับแรงเพราะว่า
อยากรับแรงกระแทก ไม่งั้นเราจะรู้ได้ยังไง
ยอด
ไม่ได้เลยว่า
ห้ามกลับนะ
ขวาตัวนะครับ
เอาเฮ้ยตักใหญ่เลยเว้ย
ตายการดูกันหน่อยเนี่ย
โอ้โห
ไปตักให้เพื่อนอ้าว ไอ้เหี้ยจะลงไปตัก
แต่ผมก็เคยโดนอยู่นะแต่เคยโดนตัวเดียว
อะไร อะไร
ก็ดีที่เขาแจกตอนที่ว่าจับสลากแจกที่เนี่ย อ๋อ นั่นไง
อะไร
อย่าให้โดดอย่าให้โดด
2.5 นะครับอุ้ยสีสลิมนะครับสลิมหางแดง
สู้
ตัวที่86
แล้วคุณใช้อะไรตีอ่ะ
กำลังจะขึ้น
ก็ดีครับ VNB
คุณไม่ตอบใช้คำเดียว
ผมรู้ว่าหลุดไปอีกแล้วครับ
เอ้า กำลังถ่ายคลิปเลยนี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยสายจะเป็นขุยหมดแล้วแต่ไม่เอาตัวเลยนะ
โตแล้วเราก็ต้องปล่อยเขาไป
ปีกขาแข้งแล้ว
ปีกขาแข็งแล้วเราก็ต้องปล่อยเขาไป
แต่นักกอล์ฟนี่ตี
ทำไมผมตีเลยพี่กะ
น้าตีเป็นต้นกล้วยตีไปเพื่อ
อันหนาชอบ เรียกว่าหนาวอยู่กับขาผมหนาวเป็นไง
นะไม่แล้วนะตีเป็นต้นกล้วยเพื่อ
หนาวอยู่นั้น ใจเย็นดิ พี่อยากรู้ไม่ได้นะพี่บอล เป็นผู้รับเหมาไม่ได้
อยู่ต้นกล้วยจริงเหรอวะนักกอล์ฟ
ก็โดนต้นตัวนะวุ้นแน่
ใช่เหรอนะหน้าผมนะต้นกล้วย
ก็นี้ไง เนี่ยนะคนนี้
ชักไม่เชื่อแล้วเนี่ย
จริงจริงจริง
มันจะไม่เชื่อยังไงล่ะถ้านังอยู่ตรงนี้
แต่มันหมดไปแล้วนะเพราะเดี๋ยวผมมาแล้วไม่มีแล้ว
แล้วเข้าก็มาแล้วด้วย
แล้วเขาก็เอาไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยเลี้ยวขวามันเข้าบ่อเนี่ย
โอ้ เราไม่มีสิง
มึงเห็นบ่อไหมเนี่ยขวามือเนี่ย
เราไม่มีหัวเชื้อนะ
การอะไรเขาตีเมื่อกี้การอะไรนะการอะไร
กัดอี อะไรไม่รู้อ่ะ
ก็ดีเนี่ย
จะดี กัดก็ดีจุ่มสิง
ปลาแล้ว
จิ๊บหายแล้ว โอ้ย
น้ำวุ่นว่าน้ำวุ่นว่า
เฮ้ยใคร
เอาว่าเอาว่า
2.5 นะครับ
เลยนะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ต้องแช่งเดี๋ยวหลุดเอง
ไม่แช่งไม่แช่งอ่ะ ไม่ต้องถามไม่ต้องแช่งไม่แช่ง
ไม่ต้องแช่งเดี๋ยวหลุดเอง
ไม่หลุดก็ตาที โอ้โดด3ทีไม่ขาดได้ยังไงนี่โว้
ผมรักพี่ใหญ่จริงๆ 2.5 นะครับ
แต่มันเคยมีอาถรรพ์นะนะวุ้น5 ตัวขาดนะ
นี่อย่าไปช้อนนะเป็นตาบาปเลยนะ
ไอเสียเร็วเว้ยเดี๋ยวหลุด
อย่างที่มีสโลว์ด้วยนะ
ไม่มีใครกล้าตักเลยตัวนี้เนี่ย
แล้วก็นึกว่ามีคนอยู่
ไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว
ตาบาปเลยนะ
โอ้นึกว่าอยู่กับใคร เห็นเงียบจังเลย
ไม่ต้องซ้อนเดี๋ยวผมลาเขานะจะสลิงจุ่มอะ
100 ตัวผมมั่นใจว่ามันกินหมด
โอ้โหเต็มปากไม่หลุดหรอกนอกจากจะขาดอะ ไอ้เหี้ยกูก็ลุ้นอย่างเลย
เย็ดแค่
โอ้ถ้าวุ่นผมก็สายแช่ง
คุณต้องถ่ายรูปไปแล้วเขาตกปลาฟรีเลยผมว่าเลย
ไปกันต่อ
2.5 นะครับ
เอาจนได้
เนี่ยเมื่อกี้เอามือลูบปลาพี่กลไง
อ๋อ
เอาไอเสียเดินมาไหมตรงนั้นมีตัว
กลับแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคใช่ใช่
ไอ้เหี้ยชวนกูกลับได้แท้
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วมืดมืด
อ่ะ เห็นเขากลับก็จะกลับตามเลย
ยังไม่ต้องกลับไม่ได้ตัวที่100ก่อน
ไม่กลับยังไงเขาได้ไป 2,300 แล้วอ่ะ
ถึงจะได้อีกทีไม่เอาแล้วพอแล้ว ถ้าเป็นวงดัมมี่ก็เดี๋ยวลูกตามเมียตามงองแงจะกลับเดียวได้เลยวะ
รออะไรล่ะ
ได้จะเลิกอย่างเดียวอ่ะ
รออะไรล่ะจะเป็นไฮโลลุกได้เลย
ครับ
โอ้ลุกอย่างเดียวอะเลิกเลย
ใช่
ตัวนี้ ปิดฉากครับตัวที่90ตกปลาฟรีครับ
เยอะตั้งแยะให้นะวุ่นได้ไง
ดูดิดูดิดูดิข้าวหล่อมากเลยดูดูดู
2.5
ดูเนี่ย
2.5 นะครับสลิมหางแดง
คนตั้งเยอะตั้งแยะกินเบ็ดใครไม่กินกินเบ็ดนะวุ่น
ปลาเก่าด้วยสักคน
ตัวนี้พี่เต๋อแช่งตลอดนะครับ
บอกเพื่อทำงานอยู่ไหน
วันนี้ สรุปผลงานแล้วครับวันนี้จบแล้ว 4 โมงกว่าแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ดูดิกลับเลยนะ ตีหัวแตกกลับเลย
วันนี้เราก็ ได้มา
แล้วเก็บเร็วซะด้วย
ไม่เอาอะไรแล้ว
7 หางนะครับวันนี้
เราจะหลุดออกผมไม่ได้หลุดตรงนี้ทั้งวันเนาะ
ก็เดี๋ยวมา
2,000 กว่าเก็บร่มแล้วอ่ะ
ติดตามผลงานกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
แอคเลยเลยว่ะ
ว่าจะไปที่ไหน
น่าไม่น่าล้างเลย
ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ